คือบรรยากาศมันก็สวยดีนะ
ก็ดูดี
เออดี
พื้นที่ราบหมดมีเข้าลูกนี้โผล่ขึ้นมาเข้าเดียว
ใช่ แล้วมันก็แปลกมันอัศจรรย์อ่ะเพราะว่ามัน มันไม่มีใครที่จะมา
สั้นสร้างได้อย่างนี้หรอกทำ
มันสร้างมาอะไรมันมันเป็นไปไม่ได้นะไม่ไม่ได้ เนี่ยมันเป็นช่องเข้าไปอย่างเงี้ย ตามพระไตรปิฎกก็คือภูเขา วิ่งมาชนกันเพื่อจะ อ่า
มันเป็น
นั่นสรีระของท่านไว้
ลิฟ อ๋อคืออัดแน่นศิริละไว้
เออนั่นแหละนั่นแหละจะอัดจะอัดตรงสรีระของท่าน
คือคือเมื่อเก็บสรีระไว้
เออนั่นแหละที่เก็บ
เพื่อให้พระพุทธอริยเมตไตรองค์ต่อไป
สีเมตไตรเออพระศรีเมตไตรจะมาเกิดแล้วก็
มาเอาอัฐิ
จะต้องเอา อาฐิมาไป
คือมานั่น
ที่ฝ่ามือ
ที่ฝ่ามือแล้วก็ ประชุมเพลิงที่ฝ่ามือว่าเนี่ย
ใช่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  คือแต่ก่อนท่านเป็นพระราชาไง เป็นพระราชาแล้วพระศรีเมตไตรนี่เป็นพระราชาแต่ว่าพระโคดมเป็นควานช้าง
อ๋อเป็นควาน
เออแล้วก็พระหัตถ์เป็นช้าง
อืม
พระราชานี่สั่งช้างเออสั่งให้ควานช้างให้ ให้ ให้ช้างเนี่ยอุ้มเหล็กแดง เออช้างก็เลยอุ้มไงอุ้มแต่อุ้มแล้วก็ตาย
อ๋อ
ก็เลยเป็นกรรมตัวนั้นแหละครับดังนั้นพระศรีเมตไตรจะต้องเอา เอาไอ้ นั่นมา
อ๋อแต่พระอะไร คือพระอรหันต์แต่ละองค์เนี่ยมีกรรมสุดท้ายทุกองค์
ทุกองค์ครับ
ทุกองค์
เราก็จะมี
ก็เมื่อ องคุลิมานก็คือที่ว่าต้องโดนทุบจนตายอะไรกันใช่ป่ะ
อ่า อะไรวะโมคคัลลานะ
เออโมคคัลลานะที่ว่าต้องโดนทุบไปใช่ป่ะ
เออคือถ้าแต่ก่อนท่านเป็นอ่า เป็นเรียกว่ามีมีแม่ที่พ่อแม่ตาบอดเนี่ย
เออ
แล้วไปเชื่อฟังเชื่อฟังไอ้ ไอ้ ภรรยา ก็เลยไปทำลายกรรมตัวนั้นนะก็ทำให้
ถ้าถ้าจะตรัสรู้ก็ต้องโดนทุบก่อนเลย
อ่า
ใช่ไหม
แล้วก็พระอ่าของถ้ำของกาลศิลาก็อยู่ ก็อยู่อ่า ก็อันนั้นก็น่าไปศึกษานะที่ถ้ำกาลศิลาเนี่ย
แต่พระพุทธประวัติศาสตร์ ศาสนาพุทธเนี่ยนะ มันมัน มันอยู่ที่อินเดียเกือบทั้งหมดนะมีที่เกิดที่เดียวที่ไม่อยู่นะ
ก็ คือตามไม่ตามจริงมันมันเพิ่งเป็นของเนปาล
เพราะมันแยกไปเน เนปาลไง
สองพันสี่ร้อยเอง
เออ
มันตอนสัตอนที่ไอ อ่าอังกฤษครอบครองอ่ะ
นั่นแหละ
ครอบครองแล้วก็ ให้นักรบกุลขามาช่วยรบ พอนักรบกุลขามาช่วยรบแล้วก็เลยมอบของขวัญให้แก่ แก่นักรบ ก็เลยทำให้ อ่าแผ่นดินส่วนนั้นก็เป็นของเนปาลไป จากนั้นเราก็จะได้ เข้าใจ อ่าไป
เนเนเนปาลนี่เขามีสนามสนามบินนี้จากประเทศไทยลงเนปาลเลยมีไหม
เนปาล ก็มีมีปกเอ่อที่กาฐมาณฑุครับ
คือแต่ส่วนมากคนไม่ค่อยไปละมาอินเดียหมด
เออก็ก็มันมันใกล้ครับมันใกล้ ใกล้
นี่เขาให้ไม้ไม้นะผม
อ่า ขาลงก็จะจะ
ช่วยได้นะ
ช่วยพยุง ผมต้องฉีดสเปรย์ เมื่อขึ้น เขาไอ้ ดงกสิริแล้วก็พรหมโยนีที่แสดงอธิตตปยสูตรอาทิตย์ที่แล้วนี่ ตะคริวกินเลย งั้นต้องพกสเปรย์มาด้วย ก็ขึ้นมาก็ได้บรรยากาศ สวยงาม แต่ก็ มันก็ยาก ยาก มันเหนื่อย การขึ้นลำบาก แต่ว่ามาแล้วมันมีความสุข มีความสุขเออมันมีความสุขมัน
มีความสุขนะ
คือ
และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายด้วย
ใช่คือผมชอบชอบมานั่งสมาธิตรงเนี้ย ที่ผมอยากให้พวกท่านมาเห็นมานั่นก็ มันมีความสุขนะครับความสุข
นี่ต้นไม้อะไรเนี่ยมันไม่โกงกลาง
เออ เรียกต้นอะไรไม่รู้
ดอกพุดอะ
ไม่มั่นใจ
แต่ใบมันเคี้ยวสุดยอดจริงนะ
เออ
เคี้ยวเข้มด้วยนะ
อยากเข้มดี ครับอันนี้เป็นขาลง ขาลงก็จะ เก็บขาหน่อยเพราะมันขาลง
ลำบากคนละอย่าง
เออลำบาก ขาขึ้นก็
เมื่อเดินขึ้น
เออ
ขาลงนี่มันดันลง
ขาสั่นเลยขาลง
น้ำหนักจะไปลงที่ข้าไงข้าขึ้นนี่
เออ ต้องมีไม้เท้ามีไม้เท้าช่วย ไม้เท้าช่วย พยุง ก็ สวยงามอ่าสวยงาม บรรยากาศ ขาลงจากเขา
ฟ้าร้องฝนตกเลยนะ
กะลุป้า บรรยากาศ สุขกายสุขใจ ที่ เขากะลุป้า อากาศกำลังดี ดี พระอาทิตย์ก็ ส่องสวยงาม ที่ขาลงเขากะลุป้า อากาศ ทิวทัศน์สวยงาม ลมโชย สวยงาม อากาศเย็นสบาย อันนี้ก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ ที่ติดภูเขา กะลุป้า ธรรมชาติ ถ้าเรารักษา รักษาธรรมชาติก็จะ ทำให้ ธรรมชาติอยู่ได้ ความสวยงาม ทิวทัศน์สวยงาม นี่ก็ห้าโมง โมงห้าโมง อากาศกำลังดี ไม่ร้อน เย็นสบาย ขาลงอิ่มสุข อิ่มกายอิ่มใจ ไปนั่งสมาธิ สัมผัส สถานที่เก็บสรีระของพระมหากัสสปะ มีความสุข ได้สัมผัสอากาศ เย็นสบาย ก็ยิ่งเพิ่ม ความสุข เป็นพลังให้ชีวิต ได้สู้ สร้างบุญบารมี จนกว่าจะ สำเร็จเป้าหมายจงตั้งใจก้าวไปสู่ความหวัง ความหวังคือพระนิพพาน พยายาม เมื่อมัน เต็มบริบูรณ์มัน สมบูรณ์ มันก็จะได้รับ ผล ดังที่ปรารถนาได้ ดังนั้นการที่เรามา สัมผัส เขากรุป้า ก็เพื่อ สร้างบารมี สร้างวิริยะบารมี ใช้ความเพียร ในการ ขึ้นมา บันไดก็ พันห้าร้อยกว่าขั้น ก็ถือว่า หนักพอสมควรนี่ว่า บางที่ก็ชันหน่อยบางที่ก็ ไม่เท่าไหร่